ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ โดนขโมย
มีอะไรฉันช่วยไหมคะ
มีคนขโมยโทรศัพท์ไปตรงโน้นแล้วค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบจับมานะคะ
ปล่อยผม
อยู่นิ่งๆ คนนี้ใช่ไหมคะที่คุณเอาไป
ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้เอาไปนะครับ คนนี้ต่างหากที่เอาไป
ฉันไม่ได้เอาไปนะ
คุณนั่นแหละเอาไป ไม่งั้นลองตรวจค้นสิครับ
ฉันไม่ได้เอาไป นั้นฉันขอตรวจค้นคุณนะคะ นี่ใช่ไหมคะ โทรศัพท์ของคุณ
ใช่ค่ะ
ผมบอกแล้วครับว่าผมไป
มันมาอยู่ที่ฉันได้อย่างไร
คุณนั่นแหละเอาไป ไม่ใช่ผม
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ ฉันมีกล้องวงจรปิดนะคะ ฉันมีกล้องวงจรปิดค่ะ ฉันสามารถเปิดให้ดูได้ค่ะ
ฉันขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มีคนเอาไป คุณตำรวจจับมันไปเลยค่ะ
ปล่อยจับผม
ไป
ข้อคิดดีๆนะคะ อย่ามัวแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ เพราะมิเช่นนั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
มีคนขโมยโทรศัพท์ไปตรงนู้นแล้วค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบจับให้มัน
อยู่นิ่ง
ปล่อยผม
ๆ อยู่นิ่ง
เอาเป็นนึง
ที่เป็นคนขโมย
ๆ ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนขโมยนะครับ คนนี้ต่างหากที่เอาไป
กูไม่ได้เอาไป
บอกฉันดิ
ข้อคิดดีๆนะคะ อย่ามัวแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ เฮ้ย เฮ้ย
สอง